คำว่าทวายเขาออกทั้งปีเนี่ย
ครับ
พอเราเด็ดลูกนี้ พอช่อใหม่มันก็จะแตกออกใช่ไหม
ครับ
เนี่ยอันนี้มีลูกไล่ระดับเลยมีลูกนี้
ครับ
ยังไม่ทันอะไรมีลูกนี้แล้ว
อ๋อ
ใช่ไหม
ครับ
ลูกนี้ก็มีลูกเล็กกว่านี้อีก
อ๋อ นี่ก็ได้
อ่าเดี๋ยวก็จะออกดอกอีกแล้ว
ได้เก็บทั้งปี
ทั้งปี
ครับ
ต้นหนึ่งอ่ะเฉลี่ยไว้ต้นหนึ่งต่อต่อปีนะมันจะต้องได้ถึงห้าหมื่น
ครับ โอ้
ถ้าทำกิ่งพันธุ์
ครับ
แล้วถ้าเราปลูกไปทั้งหมดสิบต้นได้เท่าไหร่ เราก็คูณไป
อืม ครับ ก็คือ
เราก็เฉลี่ยกันไป
มันสิบ่ได้แค่จำเจแค่เฉพาะสายพันธุ์
ใช่
ถ้าพี่น้องเอาไปปลูกขายผลผลิตนี่ก็ตอบโจทย์
ใช่
โอ้โฮ
อ่าลองดูก่อนเนี่ยเนี่ย
ครับ
นะเอาดูลูกใหญ่แต่ว่าเนี่ยลูกแข็งธรรมดาเขาจะเก็บแล้วก็หลอกกัน
ครับ ครับ
ตำจนลูกเหี่ยวแล้วก็มาผ่าว่าเปลือกบาง
อา
อ่าดูเนี่ยจิ้มนะสโลแกนเขาจิ้มก็น้ำแตกไม่ได้บีบนะเนี่ยแต่น้ำน้ำ
โอ้ น้ำไหลออกเลย
น้ำไหลจวดเลยเนี่ย
ครับ
เนี่ย
โอ้เปลือกบางแรงเด้อครับอาจารย์นี่
เนี่ย เนี่ย
ป๊าด
เปลือกน้อย เอ้ยเปลือก
เปลือกบาง
<laughs> เปลือกบาง
ครับ
เม็ดน้อยจนถึงไม่มีเมล็ดอ่ะนะเนี่ย
โอ้เมล็ดก็น้อยไปบีบใส่ตำบักหุ่งนี่บ่ต้องห่วงว่าต้องหล่นลงใส่ครกเลย
ครับอ่ะ เนี่ย เห็นแสงมันส่องมาแล้วเรืองแสงมาเนี่ยแสงทะลุเปลือกหมดเลยเนี่ย
มันบางจนแสงผ่านซอดแหมครับพี่น้อง
อ่าเนี่ยอ่าเนี่ยลูกตัวนี้นะ
โอ้โฮ ครับ
อ่าลองดูน้ำนะนี่วันนี้แก้วสวยด้วย
โอเค
ดูน้ำเนี่ยเก็บคาต้นนะ
ครับ โอ้ แค่เฟืองเดียวครับ บ่แม่นบักนาวธรรมดาเบิดลูกเลยเนาะอาจารย์เนาะ
เนี่ย คือมันมันบีบได้แบบมันจะไม่เหลือข้างในแล้วคือใจมันจะอย่างนี้เลยเห็นไหม
ครับ
อย่างนี้คือเราไม่เสียดายไงซื้อห้าบาทลูกห้าบาทมันบีบได้คุ้มไหม
ครับ อืม โอ้ เบิ่งติครับพี่น้อง
เนี่ยแล้วดูน้ำเนี่ย
ครับ
เนี่ยลองซดสักหน่อยไหม
<laughs> แล้วกลิ่นกำลังหอมพอดี
<laughs> มัน หอมหอม
ครับ
แล้วก็เปลือกไม่ขมเม็ดไม่ขมเวลาตำส้มตำเนี่ยเขาจะใส่ได้ทั้งลูกเวลากัดโดนมันจะเฟื่อนได้ไหมมะนาวทั่วไปที่เปลือกหนา
อ๋อ ครับ
คือมันตรงเนี้ยมันจะมีขอบขาวที่หนาแต่อันนี้มันไม่มี
บ่มีเลย
เปลือกตรงเนี้ยลองจากเขียวไปจะมีเปลือกที่ขาวๆที่หนา
ครับ
อันนี้มันไม่มีไอ้ไอ้ขาวๆน่ะคือตัวทำให้มันขม
อ๋อ
เวลาเราตำส้มตำหรือเรากัดโดนอ่ะขมตรงนั้นแต่ไอ้ตรงเปลือกสีเขียวๆเนี่ยเวลาเรากินเมี่ยงอ่ะตรงเนี้ยคือมันอร่อยตรงนี้แต่ถ้าไปโดนไอ้ตรงขาวนะจากเฟื่อนเลยกับเม็ดมันใช่ไหม
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
อ่ะ
โอ้โฮบางแรง
เอามาเอาแก้วไปหน่อย <laughs> เดี๋ยวให้ดูลูกเล็กอ่ะ
มีลูกเล็กนำเด้อครับพี่น้องครับ
ดูลูกเล็กต้นเดียวกันนี่เนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าไม่มีน้ำ
ครับ
นะ
โอ้ เบิ่งติครับพี่น้องนี่
โอ้มือลื่น
สุดยอดแรง ที่เราจะได้สายพันธุ์นี้ใช้เวลาโดนบ่ครับอาจารย์ครับ จักปี
สายพันธุ์ทำคือ อย่างน้อยต้องมีห้าปี
ห้าปีเป็นอย่างต่ำ
ก็ผสมพันธุ์เกสรเนี่ยอย่างน้อยตั้งกับผสมพันธุ์จนติดดอกนะแล้วออกออกมาเป็นลูกจนแก่เนี่ยอย่างน้อยต้องมีสี่เดือนแล้ว
สี่เดือน
สี่เดือน
ครับ
เอาเม็ดไปเพาะอีกสามปีครึ่ง
โอ้
เอาเม็ดที่เราผสม
ครับ
ไปเพาะอีกสามปีครึ่งรอจนนิ่งอีกสองปี
ครับ
เนี่ยจนมันนิ่งมาแล้วทุกอย่างคือถ้าต้นไหนไม่ทนโรคมันก็โดนทำลายตั้งแต่เล็ก
อืม
พอไม่ผ่านว่าสามปีปลูกมาไม่ผ่านก็คือทิ้งเลย
ครับ
อ่าแล้วทำทำใหม่จนกว่ามันจะได้
คือ คือเราสิเน้นเอาตัวที่สุดยอดที่สุด
อ่าเนี่ยเนี่ยเอาลูกนี้แล้วกัน
ครับ
นะเดี๋ยวจะหาว่าไม่สดเนี่ย
อืม ปกติ
เมื่อกี้ลูกเท่านี้
ครับ โอ้โฮ ห่างไกลกันแรง
เห็นไหม
<chuckles> หน่วยยังเขียวๆเลยครับนี่
หาง <laughs> เนี่ย
ครับ
นี่น้ำเห็นไหมเม็ดน้อยจนถึงเนี่ยเปลือกบางไหมตั้งแต่เล็กเนี่ย
ครับ บางแรงครับ
เนี่ยเม็ดก็ยังอ่อนอยู่เลยเนี่ยเนี่ย
ป๊าด
เนี่ยเรามองเห็นนะทะลุมาเนี่ยนี่
มันสอดแดดส่อง <chuckles> ทะลุเลยครับพี่น้อง
ดูน้ำตั้งแต่เล็ก
อืม
มีน้ำตั้งแต่เล็กอ่ะ
ครับ
หอมมากมันได้เปรียบตรงเนี้ยพอเวลาหน้าหน้าที่แพงอ่ะ
ครับ
เราไม่ต้องรอโอ้โหยังไม่ทันแก่เลยก็เก็บไม่ได้แม่ค้าด่าแต่เราได้เปรียบเพราะเรามีน้ำตั้งแต่เล็ก
ครับ อืม ถ้าเรา
ลูกแค่เนี้ยตอนหน้าแพงเราขายได้สามบาทแล้ว
ครับ โอ้ แสดงว่าลูกจั่งซี้นี่บ่หลุดห้าบาทเลยติครับอาจารย์
ตอนนั้นยี่สิบ
ยี่สิบบาท ลูกหนึ่ง
ลูก โรงแรมซื้อผมแต่ละเที่ยวอ่ะมีลูกก็สิบบาท
ครับ
เขาไปทำน้ำไอ้พวกน้ำพันน้ำปั่นคือมันไม่เสียรสชาติเขาธรรมดาถ้ามะนาวทั่วไปแต่ว่าเขาจะใช้เลมอนใช่ไหมแต่ใช้มะนาวไทยเนี่ยคือต้องตัวนี้
อ๋อ ครับ ครับ
มันจะไม่เฝื่อนมันจะไม่ไม่ทำให้รสชาติเหล้ารสอะไรเขาเพี้ยนไป
อ๋อ มันจะนิ่ง
มันจะนิ่งมันจะละมุนบีบไว้สามวันรสชาติเหมือนเดิมแล้วก็ทิ้งไว้จนเป็นสิบวันน่ะเปลือกข้างนอกไม่แข็ง
อืม ครับ
แช่ตู้เย็นไว้เป็นเดือนเปลือกข้างนอกไม่แข็ง
อ๋อ
และน้ำก็ยังเขียวเหมือนเดิมนี่แหละ
ครับ
ตัวนี้
โอ้ น่าสนใจแรงครับ ครับผมมาแล้วครับพี่น้องครับมื้อนี้มาพบมาพ้อกันกับบ่าวฉลามทองเนตรอีกคือเก่าคือเดิมนะครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่าวฉลามจะพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับแล้วก็มาเรียนรู้นะครับอ่าสายพันธุ์นะครับที่นะครับมาใหม่นะครับแล้วก็รสชาตินะครับเทิงรูปลักษณ์นะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ แปลกใหม่แรงนะครับก่อนอื่นไปทำความรู้จักกับอาจารย์เพิ่นก่อนนะครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่าแนะนำตัวให้พี่น้องเฮารู้จักนะครับ อาจารย์
ผมสมศักดิ์จันเรืองนะเขาเรียกกันอาจารย์โบ้นั่นแหละ
ครับ อาจารย์โบเนาะ
ฮะ
ครับ
ก็มาทำสวนอยู่ที่บุรีรัมย์นี่แหละฮะย้ายจากนนท์มา
อืม ครับ พิกัดอยู่ที่นี่ อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่อำเภอลำปลายมาศบ้านบุตรวงศ์
ครับ ครับ
นะครับตำบลหนองคู
ครับทำสวนนี่ย้ายมาอยู่นี่นานหรือยังครับ
ตอนนี้ก็เข้าปีที่สิบสามแล้ว
สิบสามปี
สิบสามปีแล้วที่ย้ายย้ายมาแล้วมาทำที่นี่
โอ้ครับเฮ็ดนะครับอ่าพวกสายพันธุ์ใหม่ๆต่างๆแม่นบ่ครับ
ฮะ ใช่ปรับก็เขาก็เรียกทางกรมวิชาการก็คือเป็นนักปรับปรุงพันธุ์พืช
โอ้
ครับ เราปรับปรุงพันธุ์พืชใหม่
มื้อ ครับ
ให้เป็นของประเทศไทยอ่ะ
โอ้เป็นของประเทศไทยเลย
ครับ
ครับเอามื้อนี้จะพาพี่น้องเราไปรู้จักกับสายพันธุ์อิหยังแหน่ครับชนิด
ก็สายพันธุ์อันนี้คือเป็นมะนาว
มะนาว
ที่ เปลือกบางน้ำหอมเปลือกไม่ขมเม็ดไม่ขมออกดกตลอดปี
โอ้
นะแล้วออกออกลูกแบบ หูหลับตับไหมเลยแต่
ครับ
ตอนนี้ จะมีให้ดูนิดหน่อยต้องมาดูปลายปีนะ
ครับตอบโจทย์ทุกด้าน
ตอบโจทย์ทุกด้านอร่อยที่สุดละ
โอ้มันมีจั่งซั้นอีหลีบ่ครับอาจารย์
มีเพราะ
เอาพาพี่น้องเราไปเบิ่งหน่อยครับ
ครับ อ่า
โอ
<coughs> ไปไปดูลูกกันเลยแค่ต้นเล็กๆเนี่ย
้นี่ครับพี่น้อง ครับ ต้นน้อยๆได้ยินข่าวว่า
นี่เอาแค่ต้น
ออกน้ำตั้งแต่หน่วยน้อยๆเลยแม่นบ่ครับมีน้ำตั้งแต่หน่วยน้อยเลย
ใช่ใช่ใช่ มีน้ำตั้งแต่ลูกเล็กๆเลย
ครับ
อ่าเดี๋ยวเรามาเทียบกับผลใหญ่นี่อย่างเงี้ยต้นนี้แต่อันนี้เก็บไปเยอะแล้วแค่ต้นแค่นี้ออกเป็นร้อยสองร้อยลูกแล้ว
ครับ ครับ ส่ำนี้
ใช่
อายุเท่าใดครับนี่
อันนี้แปดเดือน
แปดเดือนโอ้
แปดเดือนแต่ว่า ธรรมดาออกทริปไปหลายเที่ยวออกทริปทีก็ผ่าทีผ่าทีจนมันเหลือตอนนี้ก็เหลือประมาณสัก
อ๋อ พอได้เบิ่งนะครับ
เจ็ด สี่สิบห้าสิบลูกแล้วอยู่ที่นี่
โอ
นะ
้
เนี่ยลูกมันจะใหญ่
ครับ
ลูกลูกใหญ่มาก
ลูกสวยเนาะครับเป็นใสๆ
ครับ เชใสครับผิวมันเนี่ย
อืม อืมต้นนี้เต็มที่แล้วบ่ครับอาจารย์
เนี่ย ยังยัง
ยังบ่ทันเต็มที่
อันนี้อยู่อยู่ได้อีก อีกเดือนกว่า
อีกเดือนกว่า
แต่ส่วนมากถ้าอันนี้จะไม่เก็บไว้หรอกเก็บไว้มันเขาเรียกว่ามันเลี้ยงลูกนานมันเปลือง
ครับ
ถ้าเราออกปั๊บ ดอกใหม่มันจะออก
อ๋อ
ที่คำว่าทวายเขาออกทั้งปีเนี่ย
ครับ
พอเราเด็ดลูกนี้ พอช่อใหม่มันก็จะแตกออกใช่ไหม
ครับ
เนี่ยอันนี้มีลูกไล่ระดับเลยมีลูกนี้
ครับ
ยังไม่ทันอะไรมีลูกนี้แล้ว
อ๋อ
ใช่ไหม
ครับ
ลูกนี้ก็มีลูกเล็กกว่านี้อีก
อ๋อนี่ก็เลย
อ่าเดี๋ยวก็จะออกดอกอีกแล้ว
ได้เก็บทั้งปี
ทั้งปี
ครับ
สำหรับคน คนที่แบบพื้นที่น้อยๆอยากเอาแค่เนี้ยพอแล้ว
ครับต้นหนึ่งเหลือกินเลย
ครอบ พอกินแล้วครอบครัวเดียว
โอ้ได้ฮอดขาย
อ่าแต่ถ้าปลูกเต็มที่มันทั้งหมดอ่ะมัน
<chuckles>
มันไปได้ถึงห้าเมตร
ห้าเมตร
สูงอีกห้าเมตรอ่ะประมาณเนี้ยแต่ส่วนมากก็ต้องตัดเพราะมันพอออกลูกแล้วมันนอนลง
ครับ อืม ระยะเวลาเราจะปลูกอ่าปลูกหลายๆแล้วก็ขายผลผลิตนี่ระยะห่างควรสิส่ำใดครับอาจารย์ครับ
เอาห้าเมตรเลย
ห้าเมตร
เพราะเราเรายิ่งทำทรงพุ่มให้กว้างเท่าไหร่
อืม
ก็มันสองพันลูกต่อต้นต่อปีอ่ะ
โอ้
อ่า
ครับ
เลี้ยงเลี้ยงแบบตาม step ตามที่ว่าถ้าใครซื้อผมไปแล้วมาปรึกษากันตลอดเนี่ย
ครับ
จะบอกเคล็ดลับหลักสูตรตลอดถ้าเลี้ยงเลี้ยงแบบเอาผลนะ
อา
ถ้าเอากิ่งก็ต่างหาก
ครับ
เอาผลต่างหาก การันตีให้อย่างน้อยมีพันพันห้าร้อยลูกต่อต้น
อย่างต่ำ
เนี่ย ยังต่ำเลย
โอ้โฮ <chuckles>
ก็มันเก็บทั้งปี
ครับ
ขนาดทำกิ่งเนี่ย ต้นหนึ่งอ่ะ เฉลี่ยไว้ต้นหนึ่งต่อต่อปีนะมันจะต้องได้ถึงห้าหมื่น
ครับ โอ้
ถ้าทำกิ่งพันธุ์
ครับ
แล้วถ้าเราปลูกไปทั้งหมดสิบต้นได้เท่าไหร่ เราก็คูณไป
อืม ครับ ก็คือ
เราก็เฉลี่ยกันไป
มันสิบ่ได้แค่จำเจแค่เฉพาะสายพันธุ์
ใช่
ถ้าพี่น้องเอาไปปลูกขายผลผลิตนี่ก็ตอบโจทย์
ใช่
โอ้โฮ
อ่าลองดูก่อนเนี่ยเนี่ย
ครับ
นะเอาดูลูกใหญ่แต่ว่าเนี่ยลูกแข็งธรรมดาเขาจะเก็บแล้วก็หลอกกัน
ครับ ครับ
ทำจนลูกเหี่ยวแล้วก็มาผ่าว่าเปลือกบาง
อา
อ่าดูเนี่ย จิ้มนะสโลแกนเขาจิ้มก็น้ำแตก ไม่ได้บีบนะเนี่ยแต่น้ำน้ำ
โอ้ น้ำไหลออกเลย
น้ำไหลจวดเลยเนี่ย
ครับ
เนี่ย
โอ้เปลือกบางแรงเด้อครับอาจารย์นี่
เนี่ย เนี่ย
ป๊าด
เปลือกน้อย เอ้ยเปลือก
เปลือกบาง
<laughs> เปลือกบาง
ครับ
เม็ดน้อยจนถึงไม่มีเมล็ดอ่ะนะเนี่ย
โอ้เมล็ดก็น้อยไปบีบใส่ตำบักหุ่งนี่บ่ต้องห่วงว่าต้องหล่นลงใส่ครกเลย
ครับอ่ะ เนี่ย เห็นแสงมันส่องมาแล้วเรืองแสงมาเนี่ยแสงทะลุเปลือกหมดเลยเนี่ย
มันบางจนแสงผ่านซอดแหมครับพี่น้อง
อ่าเนี่ย อ่าเนี่ยลูกเท่านี้นะ
โอ้โฮ ครับ
อ่า ลองดูน้ำนะ นี่วันนี้แก้วสวยด้วย
โอเค
ดูน้ำเนี่ย
ครับ
เก็บคาต้นนะ
โอ้ แค่เฟืองเดียวครับ บ่แม่นบักนาวธรรมดาเบิดลูกเลยเนาะอาจารย์เนาะ
เนี่ย คือมันมันบีบได้แบบมันจะไม่เหลือข้างในแล้วคือ ใจมันจะอย่างนี้เลยเห็นไหม
ครับ
อย่างนี้คือเราไม่เสียดายไง
ครับ
ซื้อห้าบาทลูกห้าบาทมันบีบได้คุ้มไหม
อืม โอ้ เบิ่งติครับพี่น้อง
เนี่ยแล้วดูน้ำเนี่ย
ครับ
เนี่ยลองซดสักหน่อยไหม
<laughs> แล้วกลิ่นกำลังหอมพอดี
มัน หอมหอม
ครับ
แล้วก็เปลือกไม่ขมเม็ดไม่ขมเวลาตำส้มตำเนี่ย เขาจะใส่ได้ทั้งลูกเวลากัดโดนมันจะเฟื่อนได้ไหมมะนาวทั่วไปที่เปลือกหนา
อ๋อ ครับ
คือมันตรงเนี้ย มันจะมีขอบขาวที่หนา แต่อันนี้มันไม่มี
บ่มีเลย
เปลือกตรงเนี้ยลองจากเขียวไปจะมีเปลือกที่ขาวๆที่หนา
ครับ
อันนี้มันไม่มี ไอ้ไอ้ขาวๆน่ะคือตัวทำให้มันขม
อ๋อ
เวลาเราตำส้มตำหรือเรากัดโดนอ่ะขมตรงนั้นแต่ไอ้ตรงเปลือกสีเขียวๆเนี่ยเวลาเรากินเมี่ยงอ่ะ
ครับ
ตรงเนี้ยคือมันอร่อยตรงนี้แต่ถ้าไปโดนไอ้ตรงขาวนะ จากเฟื่อนเลยกับเม็ดมันใช่ไหม
อ๋อ ครับ ครับ
อ่ะ
โอ้โฮบางแรง
เอามาเอาแก้วไปหน่อย <laughs> เดี๋ยวให้ดูลูกเล็กอ่ะ
อ้อ มีลูกเล็กนำเด้อครับพี่น้องครับ
ดูลูกเล็กต้นเดียวกันนี่เนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าไม่มีน้ำ
ครับ
นะ
โอ้ เบิ่งติครับพี่น้อง
โอ้ยมือลื่น
สุดยอดแรง ที่เราจะได้สายพันธุ์นี้ใช้เวลาโดนบ่ครับอาจารย์ครับ จักปี
สายพันธุ์ทำ คืออย่างน้อยต้องมีห้าปี
ห้าปีเป็นอย่างต่ำ
ก็ผสมพันธุ์เกสรเนี่ยอย่างน้อยตั้งกับผสมพันธุ์จนติดดอกนะแล้วออกออกมาเป็นลูกจนแก่เนี่ยอย่างน้อยต้องมีสี่เดือนแล้ว
สี่เดือน
สี่เดือน
ครับ
เอาเม็ดไปเพาะอีกสามปีครึ่ง
โอ้
เอาเม็ดที่เราผสม
ครับ
ไปเพาะอีกสามปีครึ่งรอจนนิ่งอีกสองปี
ครับ
เนี่ย จนมันนิ่งมาแล้วทุกอย่างคือถ้าต้นไหนไม่ทนโรคมันก็โดนทำลายตั้งแต่เล็ก
อืม
พอไม่ผ่านว่าสามปีปลูกมาไม่ผ่านก็คือทิ้งเลย
ครับ
อ่าแล้วทำทำใหม่จนกว่ามันจะได้
คือ คือเราสิเน้นเอาตัวที่สุดยอดที่สุด
อ่าเนี่ยเนี่ยเอาลูกนี้แล้วกัน
ครับ
นะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่สด
อืม
เนี่ย
ปกติ
เมื่อกี้ลูกเท่านี้
ครับ โอ้โฮ ห่างไกลกันแรง
เห็นไหม
<chuckles> หน่วยยังเขียว
หาง
ๆ เลยครับนี่
<laughs> เนี่ย
ครับ
นี่น้ำเห็นไหม เม็ดน้อยจนถึงเนี่ยเปลือกบางไหมตั้งแต่เล็กเนี่ย
ครับ บางแรงครับ
เนี่ยเม็ดก็ยังอ่อนอยู่เลยเนี่ยเนี่ย
ป๊าด
เนี่ยเรามอง เห็นนะทะลุมาเนี่ยนี่
มันสอดแดด ส่อง <chuckles> ทะลุเลยครับพี่น้อง
ดูน้ำตั้งแต่เล็ก
อืม
มีน้ำตั้งแต่เล็กอ่ะ
ครับ
หอมมาก มันได้เปรียบตรงเนี้ยพอเวลาหน้าหน้าที่แพงอ่ะ
ครับ
เราไม่ต้องรอโอ้โหยังไม่ทันแก่เลยก็เก็บไม่ได้แม่ค้าด่าแต่เราได้เปรียบเพราะเรามีน้ำตั้งแต่เล็ก
ครับ อืม ถ้าเรา
ลูกแค่เนี้ยตอนหน้าแพงเราขายได้สามบาทแล้ว
ครับ โอ้ แสดงว่าลูกจั่งซี้นี่บ่หลุดห้าบาทเลยติครับอาจารย์
ตอนนั้นยี่สิบ
ยี่สิบบาท ลูกหนึ่ง
ลูก โรงแรมซื้อผมแต่ละเที่ยวอ่ะ มีลูกก็สิบบาท
ครับ
เขาไปทำน้ำไอ้พวกน้ำพันน้ำปั่นคือมันไม่เสียรสชาติเขา
อ๋อ
ธรรมดาถ้ามะนาวทั่วไปตรงว่าเขาจะใช้เลมอนถูกไหมแต่ใช้มะนาวไทยเนี่ยคือต้องตัวนี้
ครับ ครับ
มันจะไม่เฝื่อนมันจะไม่ไม่ทำให้รสชาติเหล้ารสอะไรเขาเพี้ยนไป
อ๋อ มันจะนิ่ง
มันจะนิ่งมันจะละมุน
อืม
บีบไว้สามวันรสชาติเหมือนเดิมแล้วก็ทิ้งไว้จน เป็นสิบวันน่ะ เปลือกข้างนอกไม่แข็ง
ครับ
แช่ตู้เย็นไว้เป็นเดือนเปลือกข้างนอกไม่แข็ง
อ๋อ
และน้ำก็ยังเขียวเหมือนเดิม นี่แหละ
ครับ
ตัวนี้
โอ้ น่าสนใจแรงครับ อาจารย์มีต้นพันธุ์จักต้นครับตอนนี้ <chuckles>
<laughs> ตอนนี้ ติดจองหมดเลย
ติดจองหมดเลย
ฮะตอนนี้ก็คือเป็นเป็นพันต้นก็จอง แต่ จะมีเหน็บๆไว้แถวๆนี้มั่งอะแหละ
อืม ตัวนี้เป็นพื้นที่รอบบ้านรอบสวนเราบ่ครับอาจารย์
อ่า ก็อันนี้เป็นสวนที่เวลาที่ให้แบบเขามาเยี่ยมชม
ครับ
แต่ถ้าสวนจริงๆที่อยู่ข้างในนู่นมันน้ำมันน้ำมันเปลี่ยนมันเดินลำบาก
ครับ
วันนี้มาไม่ตรงเวลา
<chuckles>
<laughs> น้ำน้ำมันใช่ใช่
ต้องมาช่วงอ่า ปลายฝนต้นหนาวพู้นเนาะครับอาจารย์
นะน้ำน้ำมันท่วมอยู่ ก็เลยว่าอันนี้เป็นสวนที่ทำกิ่งแล้วก็โชว์ข้างนอก
อืม ครับ บัด
อย่างน้อยก็ได้เห็นอันนี้
ครับบัดนี้
ว่าต้นเล็กๆครับ
อาจารย์ครับ มันมีจักสายพันธุ์ครับ นอกจาก
ก็
เอ่อ ตัวนี้นะครับ
ก็แป้นมินตาของเรามันมี
ชื่อมันเป็นมินตาแม่นบ่ครับ
ครับชื่อเป็นชื่อที่ของแฟนนี่แหละ
ครับ
ตอนแรกว่าจะตั้งชื่อตัวเอง เป็นแป้นสมศักดิ์มันเชยนะ ใช่ไหม
<chuckles> ครับ
พอมินตาแล้วมันฟังเออฟังเพราะหน่อย
อา ครับ มันลื่นหูดีเนาะครับ
ก็เลยใช่ก็เลยเอาอันนั้นพอเราก็ทำมินตาหนึ่ง
เออ
ในในตัวมินตาหนึ่งนี่คือเราทำได้ออกมาสองตัว
ครับ
มันเป็นมินตาหนึ่งกับมินตาสี่ คือเป็นพ่อแม่เดียวกันนี่แหละ
ครับ
แต่คล้ายๆกับมันก็เหมือนเราน่ะลูกพ่อแม่เดียวกันแต่หน้าตาไม่เหมือนกันแต่รสชาติเหมือนกันแต่ว่ามินตาสี่ผิวเขาจะมันกว่าไง
ครับ ๆ อืม
ผิวมันจะเงากว่า
มันจะสวยกว่าอีกใช่ไหมครับ
เนี่ยมันจะออกเขียวๆเงาๆเนี่ย
อ๋อ ตัวนี้เป็นมินตาสี่มมเมื่อกี้มินตาอะไรครับ
ฮะ ครับมันจะเงา มินตาหนึ่งมันจะเป็นเม็ดๆแต่ข้างในเหมือนกัน
มินตาหนึ่ง อ๋อ ครับ อ๋อ ตัวนี้เราจะเน้นไปที่ผิว ส
ผิวคนคนชอบแต่ว่า
อ๋อ ลูกใหญ่แรง
แป้นมินตาทำมะนาวดองไม่ได้ก็ดูลูกจนนะ
โอ
มันใหญ่นะ
้ว่าแม่นบักส้ม นึกว่าส้มเขียวหวานนะครับพี่
เพราะว่าลูกใหญ่เท่าลำไพไหมผมบอกได้เลยใหญ่กว่าลำไพอีกเท่าตัว
โอ้ ครับ ตัวนี้ยังบ่ทันเต็มที่บ่ครับอาจารย์
อีกเดือนหนึ่งได้
อ๋อ มันจะใหญ่ขึ้นกว่านี้อีกบ่ครับ
เคยเคยได้ถึงตูดขวดโซดา
ป๊าด
อ่า
บ่น้อยเลยนะครับ
ต้องถ้าถ้าไปดูในในเน็ตในคลิปที่ผมโพสต์อ่ะมันจะมีไอ้บิ๊กมาสเตอร์ของผมตัวใหญ่ๆ
ส่ำกำปั้น <chuckles> ครับ อืม
อันนั้นอ่ะใหญ่กว่านี้อีกเท่าตัว
ครับ
อ่ามินตาหนึ่งมินตาสี่นะบิ๊กมาสเตอร์แล้วก็แป้นพญานนท์ผมทำไว้ห้าตัวนั่นแหละแต่ตัวที่ออกหลักๆก็คือในใบก็มินตาหนึ่งกับมินตาสี่
ครับ
แค่นั้น
อืม
เพราะแค่นี้ก็ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว
ครับ
โอ้โฮ ยอดสั่งนี่แบบว่าอย่างเยอะเลยเนาะครับอาจารย์เนาะ
ใช่ ครับก็เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำสายพันธุ์ใหม่ๆอะไรด่างเราก็มี
โอ้
เราก็ทำไว้แต่ว่าคือของบางนี้ก็คอยติดตามกันแล้วก็อุบๆกันไว้เฉยๆแล้วก็จะมีตัวใหม่ที่เอาแป้นมินตาหนึ่งมานะบอกกันเลยรายการนี้เอามาผสมกับเลมอนยูเลกาด่าง
ครับ ครับ อ๋อ ครับ
ตอนนี้ออกรูปมาให้ดูครั้งหนึ่งแล้วปีหน้าน่าจะได้เห็นกัน
อ๋อ เพิ่งเพิ่งจะเริ่มติดลูกใช่ไหมครับอาจารย์
จะ ใช่แล้วก็คือเทปนะตอนนี้ผ่านมาตัวมันผ่านมาเจ็ดปีแล้ว
โอ้ ครับ
ก็เหลือแต่แค่รอผลมัน
อืม
รอผลที่ว่าจะออกสู่สายตากันอะแบบมันนิ่งอะรอความนิ่งอะ
ครับ
ก็จะได้เห็นกัน
เดี๋ยวสิได้รอติดตามเป็นการอัปเดตเนาะครับอาจารย์ในคลิป
ครับ
อี พี ถัดไป โอ้ ตัวนี้ก็คือเป็นสายพันธุ์ทั้งเบิดเลยแม่นบ่ครับนี่
ใช่ฮะตัวนี้ก็คือสายพันธุ์เรา
อื ม อ่าแล้ว
ผ่าได้ทุกลูกไม่มีเตี้ยมไม่มีอะไร
ครับ แล้ว อาจารย์ครับ อ่า เราเน้นนะครับในการขยายพันธุ์นี่เป็น เป็นแบบใดครับอาจารย์ครับ
ส่วนมากก็คือจะเน้นแบบกิ่งตอน
กิ่งตอน
เพราะเราเราอยากให้ให้ลูกค้าได้ <coughs> ได้ที่ยาวๆแล้วก็แบบคล้ายๆกับไม่มีอะไรปนเลยอ่ะ
อ๋อ
แต่เพราะเอิญว่ามันไม่ทันช่วงนี้ไม่ทันซะแล้ว
มันไม่ทัน ครับ
ยอดมายอดสั่งมากกว่าของที่มีอยู่ในสวน
<chuckles> ครับ
ไม่ทันเราก็เลยว่าเพิ่มต้นทุนไปซื้อตอมาแล้วก็มาเสียบ
เสียบ
มันก็สวยเหมือนกันแต่ว่ามันมันจะเพิ่มต้นทุน
อืม
แต่ส่วนมากถ้าถ้าต้นพันธุ์เราทันอ่ะถ้าน้ำไม่ท่วมนะ
ครับ
เราเราไม่ต้องใช้ตอหรอก
อา
อ่าแต่ทุกวันนี้ก็เนี่ยวันนี้ก็สั่งกันเยอะอยู่
ครับ
อ่า
อืม แล้วถ้าเราตอนนี่มันใช้ระยะเวลากี่เดือนครับถึงจะออกราก
สามสิบถึงสี่สิบห้าวัน
อ๋อ ก็ไม่นานเนาะ
ก็มันแล้วแต่อากาศด้วยแต่ถ้าเป็นพวกตระกูลพิจิตรพวกอะไรนะตอนสิบเก้าวันก็ออกแล้ว
อ๋อ สิบเก้าวัน
อันนี้มันคล้ายๆกับห่วงรากหน่อยบางทีมันออกมาพอเจอแสงหรือว่าอากาศเพี้ยนมันจะไม่เดินเลย
อ้าว มันจะหยุด
ฮะบางทีรากออกปั๊บเราจะรู้เลยมันจะเหลือง
อืม ครับ
เราจะรู้ว่ามันจะเหลืองเนี่ยแล้วธรรมดาตอนด้วยใบที่สวยเนี่ย
ครับ
เนี่ย เห็นไหมใบมันจะร่วงเหลืองอย่างนี้แต่ถามมันเป็นไรไหมไม่เป็นไรหรอกพอปลูกก็ปกติ
อ๋อ
แต่
ครับ
ผมพยายามบอกลูกค้าให้เน้นว่าให้เอาอย่าไปเอากิ่งกระโดงนะ
กิ่งกระโดง
กิ่งเอากิ่งที่มันเฉียงสี่ห้าองศาพวกนี้จะลูกจะดก
อ๋อ มันมี
และ
มันมีเทคนิคอย่างงี้ด้วยเหรอครับ
ใช่ และเอากิ่งที่มันมีความจำ
ความจำคือจั่งใดครับ
มันมันเคยออกลูกแล้วกิ่งไหนที่มันเคยออกลูกแล้วอ่ะเอากิ่งนั้นมาทำและที่สวนนี่คือจะเน้นต้นที่ออกทำไมถึงปล่อยให้มันออกลูก
อ๋อ ครับ
เพราะเราจะเอาไปทำพันธุ์ ไม่ใช่เอาต้นที่ไม่เคยออกลูกเลยแล้วมาทำพันธุ์ให้ลูกค้าเนี่ยไม่เอา
อืม อ๋อ ต้องเคยได้ผลผลิตออกลูกแล้ว
ใช่ บางคนได้มาสามปียังไม่เคยออกลูกเลย
ครับ
แล้วไปเอารูปคนอื่นมาใส่ว่าเป็นรูปตัวเองแล้วพอตอนที่ลูกค้าไปลูกค้าไม่ออกลูกอ่ะ
อืม ครับ
แล้วเราจะมีอะไรกันเนี่ย ตอนเดี๋ยวก็โดนตอน
อ๋อ
คือเน้นเน้นต้นที่ออกลูก
ครับผม
ฮะ
อืม แล้วที่ว่าเป็นของประเทศไทยนี่ หมายถึงว่าเราไปจด
จดขึ้นทะเบียนพันธุ์พืชฮะ
อ่าขึ้น อ๋อ
ก็คือ เป็นเป็นกึ่งกึ่งสิทธิ์ แต่ไม่ใช่เป็นเขาเรียกอะไรนะใบ ใบสิทธิบัตรที่จะเป็นเหมือนกับพวก เจ้าสัวใหญ่ๆเขา
ครับ
อันนั้นต้องใช้เงินเยอะแต่อันนี้ก็คือเป็นสมบัติของของไทยเหมือนกัน
อ๋อ ครับ
เพราะถ้ามะนาวเรา ต่างชาติจะเอาไปเป็นของเขาแล้วไปเปลี่ยนชื่อไม่ได้ไง
อ๋อ
มันมีสิทธิ์มันไม่มันมีสิทธิ์ฟ้องร้องกันอยู่
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นของของ
ของประเทศของเรา
ของประเทศเลยแหละไม่ได้บอกเป็นของตัวเอง
อ๋อ ครับ
คืออันนี้มันมันเป็นของประเทศไทยแล้ว
ครับ
ถึงแม้เราจะทำเองก็
อ๋อ เป็นสมบัติของคนไทย
ใช่ชื่อเนี้ยถึงแม้จะเป็นแป้นมินตา แต่มันเป็นชื่อของคนไทยแล้วไม่ใช่ฝรั่งไต้หวันอะไรทั่วไปที่มันมีชื่ออื่นชื่อนอกอ่ะอันนั้นไม่ใช่ของคนไทยมันจดสิทธิบัตรไม่ได้
อ๋อ
มันจดขึ้นทะเบียนพันธุ์พืชไม่ได้แต่พวกเนี้ยที่ทำขึ้นมาเองต้องกับเพาะเมล็ดอะไรมาจนมันนิ่ง จนแบบ มันผ่านทุกอย่างแล้วเป็นเป็นของดีแล้ว
ครับ
แล้วก็จดเป็นสมบัติจดเป็นของประเทศไทยไปเลย
แล้วสมมุติว่าถ้าพี่น้องนะครับ อยากจะเอาไปขยายพันธุ์แล้วก็จำหน่ายนี่ ต้องขออนุญาตบ่ครับ หรือจั่งใดครับ
ก็ คือการันขออนุญาตท่านหน่อยแล้วการันตี
เหมือนให้เครดิตก่อนเนาะ
ให้ได้ว่าใช่มามามาเป็นความแท้
อืม ครับ
คือเรื่องราคาอะไรเราต้องมาคุยแต่ไอ้เรื่องราคาเดี๋ยวค่อยพูดกันแต่ว่า
ครับ
ทุกอย่างมันมันขึ้นทะเบียนพันธุ์พืช
ครับ
มันปลอมไม่ได้ เราก็คือต้องแท้อย่างเดียว
อืม ครับ
ฮะใบประกาศอะไรใครมีหรือคนอื่นซื้อไปแล้วไปทำกิ่งพันธุ์เนี่ย เราถามเขาว่าได้มาจากไหน
ครับ
ได้มาจากอาจารย์โบ้หรือสวนมินตาหรือ มันมีบินเลยของสวนมินตามาอันนั้นถ้าพอยืนยันให้ลูกค้าได้ก็โอเค
อ๋อ
แต่ถ้า ไม่มีเลยนี่ก็คือต้องนึกว่าอย่างหนึ่งว่าไม่แท้
ครับ
ถ้าแท้ต้องที่นี่ไม่ใช่ว่าจะขายคนเดียวนะคนอื่นก็ให้ขาย
อืม ครับ
มีมีมี
อ๋อ เรา เราไม่ได้จำกัดสิทธิ์แค่สวนเรา
อ่ะเขาจะขอใบอนุญาตใบรับรองไปว่าสายพันธุ์เนี้ยออกมาจากผมจริงผมก็เซ็นรับรองว่าของแท้
ครับอืม อาๆ
เขาก็ไปทำต่อ
ครับ
อ่าถ้าใครทำลูกก็เขาจะโทรมาปรึกษาตลอดว่าจะให้ออก ขนาดไหนออกกี่ปีเท่าไหร่
ครับ
นะประมาณนั้นฮะ
เอาล่ะครับพี่น้อง พ้อของดีแล้ว เอ้า อาจารย์ครับ สุดท้ายนะครับ มีหยังจะฝากให้พี่น้องสำหรับคนที่กำลังมองหาเป็นอาชีพเสริม แล้วก็อยากจะปลูกไว้กินไว้
อืม
ในครัวเรือนนะครับ อาจารย์ครับ
อย่างแรกนะ ถ้าจะทำของที่จะเป็นอาชีพบั้นปลายหรือจะให้มันยั่งยืนน่ะอย่าคำนึงถึงเรื่องแพง
ครับ
ถ้าแพงคนมันจะซื้อยาก
อืม
เราซื้อทีละน้อยก็ได้เราไม่ต้องเอาทีละเยอะแต่ถ้าถูกมันซื้อได้ง่ายมันเตะทิ้งได้ง่ายมันตายได้ง่ายมันพังได้ง่ายมันไม่มีค่าหรอก
ครับ ครับ
บ้านนู้นมีมะม่วงพันธุ์เดียวกันบ้านนี้เราก็มีพันธุ์เดียวกันถามบ้านใครเด่นมันไม่มีเด่นขายใครล่ะแลกกันก็ไม่ได้เพราะมีเหมือนกันแต่ถ้าเราคำนวณไอ้ของที่เป็นราคาอุ้ยมันแพงสมมติผมขายสองร้อยอย่างเงี้ยมันแพงซื้อแต่ที่นู้นขายกิ่งละสามห้าแต่ลองเทียบแล้วถ้าสองร้อยปีหนึ่งคุณตอนได้เท่าไหร่
ครับ ครับ อืม
กับไอ้กิ่งละสามสิบห้าบาท
ครับ
มูลค่าคุณทำสิบกิ่งผมทำกิ่งเดียวเอง
ครับ
เห็นไหมแล้วไม่เหมือนคนอื่นเนี่ยไอ้สิบกิ่งนั้นน่ะคนอื่นกระจายไปแตกรายงาทั่วหมดแต่อันเนี้ยมันมีไม่กี่คน
อา ครับ
เราเหนื่อยน้อยแต่เราได้ตังค์
อืม ครับ
แพงหน่อยเก็บตังค์เอาเขาซื้อสิบกิ่งเราซื้อกิ่งเดียวก็พอแล้ว
ครับ นี่ นี่แค่กิ่งพันธุ์ ยังไม่ได้
ใช่
ยังไม่ได้มีลูกเข้ามา
ไม่มีไม่มี
ส่วนด้วย อ๋อ
ครับ
ถ้าเรื่องลูกนี่ถ้าเราจะปลูกขายนี่ก็สามารถทำตลาดได้อีก
ทำได้แต่อย่าไปปนกระจาดอื่นแล้วกัน
<laughs> ครับ
คือ ทุกอย่างถ้ามินตาที่ขึ้นทะเบียนพันธุ์พืชทุกอย่างนะทุกสายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ไม้พันธุ์พืชผลไม้ต่างๆเนี่ยเวลาเราอยู่ลูกมันก็ต้องอยู่ในตะกร้ามัน
อืม
กิ่งมันก็อยู่ในคอกมัน
ครับ
ถ้าไปปนถ้าเราไม่ได้เป็นเจ้าของสายพันธุ์ถ้าเราซื้อเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วไปปนคือผิดกฎหมายแล้ว
อ๋อ
แค่นี้
ครับๆมัน
ข้อข้อมันบ่งชี้มันไม่เยอะ
มันจะเกิดความเข้าใจผิดเนาะ
ใช่ก็เท่ากับหลอกลูกค้าไงสมมติโอ้ยมินตาหมดเว้ยเอาพิจิตรมาใส่คอกมินตาแล้วขายเท่ามินตาอย่างเงี้ยเอออันนี้คือความผิดไงเขาถึงขึ้นทะเบียนพันธุ์พืชว่าอันเนี้ยโอเค
อืม อืม อ๋อ อา ครับ อ้าว สุดท้ายมีเบอร์ติดต่อ หรือมีช่องทางติดต่อไหมครับอาจารย์ครับ
ช่องทางติดต่อก็เดี๋ยวขึ้นไว้ที่หน้าจอแล้วกัน
ทิ้งไว้ให้ โอเคครับ
พอดีได้เบอร์มาใหม่ผมยังจำไม่ได้
อา โอเค
<laughs>
อ่า สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ บ่าวสลามก็ขอจบไว้ส่ำนี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามนะครับ มื้อนี้มาได้นะครับ สายพันธุ์มาเรียนรู้นะครับ แล้วก็นะครับ ผู้ใดสนใจเดี๋ยวบ่าวสลามจะขึ้นพิกัดเบอร์โทรให้พี่น้องนะครับเด้อ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ บ่าวสลามขอจบไว้ส่ำนี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามให้กำลังใจ ขอบคุณอาจารย์ครับผม
ครับผม
พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ